กลับมาในเบรกที่สองนะคะของรายการช่างคุยเรื่องบ้านพื้นที่สำหรับคนรักบ้านนะคะ
อืม
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของปีนักกษัตริย์แต่ละปีค่ะเขาควรที่จะจัดบ้านยังไง
อืม
อ่าเบรกที่แล้วคุยไปแล้วชวดฉลูขาลเถาะนะคะ มาเบรกนี้ค่ะเรามาต่อกันที่ปีนักกษัตริย์ต่อไปดีกว่านะคะคนที่เกิดปีมะโรง
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะถึงนักกษัตริย์พี่เต้หรือเปล่า
อืม
เอ้ยเดี๋ยว
ลองลุ้นอยู่ฮะ
อ่ารอลุ้นอยู่นะคะ
<laughs>
ทำเหมือนเป็นละครนะติดตามตอนต่อไปอ่ะมะโรงมะโรงนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลของคนที่เกิดปีมะโรงปีนี้พอดีเลยนะมังกรทองนะคะเขาบอกว่าควรที่จะมีชื่อบ้าน
อ่าทำเหมือนแล้วก็จะตาม อืม อืม มังกรทอง อืม
คิดว่าเป็นพจมานสว่างวง
<laughs> พี่ผ่านจะหมดครับ
<laughs> พันชมดนะคะต้องมีบ้านสว่างวงติดไว้ข้างหน้าบ้าน
อ่า
ทีนี้เราจะเลือกติดยังไงดีล่ะคะถ้าสมมุติเราเป็นบ้านแบบทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยพี่เต้
ก็ ก็ถ้าก็นามสกุลได้ไหมยนามสกุลของของที่เป็น
อืม
หัวหน้าหรือว่าเป็นเป็นอ่าใช่หรือว่าอ่า
หัวหน้าครอบครัวหรือว่านามสกุลที่บ้าน
ใครใหญ่สุด อ่านั่นแหละฮะ
<laughs> วัดวัดที่นะคะวัดที่อะไรวัยวุฒิหรือว่าขนาด
วัยวุฒิคุณวุฒิ ไม่แน่เนาะตอนแรกอาจอาจจะได้เปลี่ยนกันบ่อยๆตอนแรกอาจจะเป็นชื่อนี้พอยี่สิบปีผ่านไปขนาดอาจจะแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออว่าตามแบบว่าใครเป็นเจ้าบ้านดีกว่านะคะ
อ่าเจ้าบ้านหรือว่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ้านนะฮะ
เรียกซะยิ่งใหญ่เลยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ้าน
<laughs> อ่า ก็ส่วนมากก็เห็นว่าเป็นนามสกุล
ค่ะ ใช
เป็นลั่กษณะของเอานามสกุลมาให้ชาวโลกได้รู้หน่อยว่าบ้านหลังเนี้ย ใคร
ใคร
นามสกุลอะไร
แต่ทีนี้เนี่ยมันนะคะมันก็จะมีหลายๆวัสดุมีวัสดุที่เป็นไม้มีวัสดุที่แบบเป็นอ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะอ่าเป็นสีมาเพ้นท์ธรรมดาหรือว่าจะเป็นพลาสติกนะคะ
อ่า อืม ก็ ก็เราก็ดูนะครับว่าบ้านบ้านของเราเนี่ยเป็นสไตล์ไหนดีกว่าถ้าบ้านเราเป็น
อืม
<laughs> modern ใช่ไหม
โมเดิร์น
เอาไม้แกะเข้าไปฟุบจบข่าวฮะไม่ฮะ
ถึงขั้นจบข่าวเลย
ได้เราเราได้ชื่อแล้วไงมันก็น่าจะเป็นแบบเป็น แหมเป็นสแตนเลสเท่ๆหน่อยหรือว่าเป็น
อืม
เป็นเหล็กเกล็ดกัดกดอะไรให้มันดูแบบเหมาะสมกับเรื่องถ้าเป็นบ้านสไตล์
อืม
modern แต่ถ้าเป็นบ้านแบบสไตล์รีสอร์ทอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะอย่างนั้นได้ก็เอาเป็นไม้ลักษณะของไม้แกะไม้อะไร
ไม้ไม้
ไม้ที่ลักษณะมีเป็นทั้งนูนสูงนูนต่ำแล้วก็รูปทรงของตัวเลขเอ้ยรูปทรงของตัวอักษรเนี่ยมันก็มีหลายฟอนต์ให้เลือกสมัยนี้
ค่ะ อืม ใช่ นะคะ
ง่ายครับไปสั่งตอนไปสั่งร้านป้ายตอนนี้ทำได้หมดเพราะยิงเลเซอร์เอา
อ้าวเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วคุณก็ดูนะ
ค่ะ
ว่าบ้านคุณคุณก็ดูเช็คขนาดพื้นที่เสาหรือว่าอะไรที่คุณจะติดไอ้ไอ้ชื่อที่ที่จะเป็นมงคลแห่งบ้านของคุณเนี่ยว่าเป็นลักษณะไหนแล้วก็คุณก็ไปบอกตามป้ายถ้าแนะนำแหล่งใหญ่ๆก็แถววงเวียนวงเวียนยี่สิบสอง
อืม ชื่อบ้านของเรา ค่ะ แถวไหน แถววงเวียนยี่สิบสองจะมีร้านทำป้ายอยู่เยอะเลยไปเลือก
อ่าก็คุณจะได้อ่าอ่าใช่แล้วก็ไม่แพงไม่แพง
อ่า
นะครับ
นะคะ
นะฮะ
แหล่งรู้แล้ววงเวียนยี่สิบสอง
ชาวชาวชาววงเวียนยี่สิบสองได้ได้ฟังแล้วผมเก็บค่าคอมมิชชั่นนะฮะ
<laughs> ปรบมือให้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้แฟนรายการช่างคุยเรื่องบ้านไปนะคะ
ไปลุมเลยนะอืม
เอาอีกนิดนึงเขาบอกว่าแต่ชื่อบ้านเนี่ยมันควรจะต้องเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากับบ้านด้วยนะ อย่างเช่น
อืม
บ้านสีฟ้า ไปตั้งชื่อบ้านว่าสีชมพู
โอ้โห
<laughs> อย่างรถคันนี้สีดำไปติดว่ารถคันนี้สีแดงไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่เป็นการแก้โฉลกแบบนั้นนะ
อ่า
ควรจะใช้อะไรที่มันสอดคล้องกันนะคะ
ให้ให้มัน match กันถ้าสมมติว่าถ้าคุณไม่อยากจะเอานามสกุลหรือว่าอะไรเข้ามาในบ้านบ้านที่มันชื่อแล้วดูแล้วมันเป็นมงคลอ่ะ
อืม อืม
เอ่ออย่างถ้าบ้านที่
บ้านพี่เต้ตั้งชื่อว่าอะไรดี
ถ้าบ้านที่ถ้าบ้านที่อยู่แบบอยู่ที่บนเขาก็
ค่ะ
บ้านบ้านเคียงฟ้าบ้านภูฟ้าอะไรกันไป
อ่า บ้านริมฟ้าอะไรแบบนี้
ไม่ให้บ้านอยู่เขาบ้านปะการังงงกันทั้งประเทศ
<laughs> บ้านปะการัง เอ๊ะ ทำไมมันไปอยู่ริมเขา
อ่าแปลแปลว่าเป็นบ้านที่อยู่ตามเกาะและอยู่บนเขา
เออ มันอาจจะเป็นฟอสซิลเอาฟอสซิลมาทำบ้านหลังนี้ก็ได้
<laughs> แล้วมองมาเห็นอ่า นะครับ
อะไรจะเป็นแบบนั้นนะคะ อ่า มาคนต่อไปนะคะ
อืม
คนที่เกิดปีมะเสงคนนี้เอง
อืม
คนที่เกิดปีมะเสงแอมเองเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าจะต้องเป็นบ้านที่มีแสงสว่างอยู่เสมอ
อืม
เอ๊ะ ปกติงูเล็กมันไม่ งูมันไม่ชอบอยู่ที่สว่างสว่างไม่ใช่หรอ
อันนี้ก็คือแต่แต่ทางทางเขาฟันธงมาแล้วนะที่
เขาฟันธงมาแล้วนะคะ
เอาว่าเอ้ยต้องสว่างหน่อย
อืม ไม่ว่าจะเป็นกลางวัน
นะ
กลางวันก็ทำหน้าต่างประตูนะคะ ให้มันมีแสงสว่างลอดเข้ามาได้
อ่า
อย่างในภาพ โอ้โห สว่างมาก
สว่างโล่งโปร่งสบายอีกแล้ว
อืม แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นกลางคืนค่ะพี่เต้ เขาบอกกลางคืนอย่างนั้นก็ควรที่จะต้องมีแสงสว่างด้วย
อืม
นะคะ เราจะตกแต่งด้วยไฟยังไงดี โอ๊ย ทำยังไงให้แบบบาง บางทีเราไปที่ร้านอะไรเงี้ยนะคะพวกร้านคาเฟ่คาเฟ่ต่างๆ
อ่า
มันสวยจังเลยอะ
อืม
จัดไฟยังไงอะคะ
ไม่คือถ้าสมมุติว่าลักษณะว่าถ้ากลางคืนน่ะถ้ากลางคืนถ้าเราอยากจะได้ไฟด้วยแล้วก็เป็นแบบไฟแบบเป็นเป็นพวกยังไงมีลักษณะมีแผงที่บังแล้วก็เรืองเรืองออกมาเพื่อแก้เคล็ดแต่มันก็ดูให้มันดูเท่ก็มันแต่มันก็จะไม่สว่างจนเกินไปนะ
เออหลักการของมัน อืม อืม ค่ะ
มันจะบังหลอดอยู่แล้วมันก็เหมือนกับเป็น uplight ที่วิ่งมาเล็กๆเพื่อแก้เคล็ด
เออ
หมายถึงว่าคุณเปิดไปเหอะหมายถึงว่าหรือว่าคุณจะเอาตำแหน่งตำแหน่งในในคือเรามี รูปภาพหรือมีอะไรสักเล็กๆคือเอาไฟที่เป็นเป็นตาแมวอะไม่ใช่เป็นพวกดาวไลท์หรืออะไรเนี้ย
ค่ะ อืม
ส่องมาให้มันดูรู้สึกว่ามันมีแสงเรืองๆออกมาแค่นั้น
ไฟตาแมวคือไฟหลอดกลมๆหรือเปล่าคะ
อืม ใช่มันจะเล็กกว่าไฮโดรเจนหน่อยหนึ่งแล้ววันไหนเดี๋ยวเอามาให้ดูมันจะเป็นหลอดเล็กๆส่องเพื่อเปิดไว้แบบปุ๊บเห็นมุมอันนี้ก็ดีนะเวลากลางคืน
อ่า อ่า ค่ะ มันนี่มีคนโทรเข้ามาในรายการ
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไม่ต้องโทรเข้ามาที่นี่นะฮะคือ
อยากคุยกับพี่เต้
อยากคุยมากลูกค้าโทรมาเดี๋ยวผมวางก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เต้วางก่อนแล้วกัน อ่ะพี่เต้ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
อ่าฮะนะครับ
สงสัยที่บ้านโทรตามหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับนะฮะโอ้โหแบบว่าโทรกันมาส่วนตัวอย่างนี้เลยนะครับโทรเข้าในรายการเอานะฮะ
ถ้าใครนะคะอยากจะมีปัญหาอะไรปรึกษาเนี่ยนะคะโทรเข้ามาได้ที่
อือฮึ
ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ถึงห้านะคะ อันนี้เตือนไว้แล้วตั้งแต่คราวที่แล้ว
อือฮึ
อันนี้ไม่ได้รีรันอยู่นะคะ
เขา
สองทุ่มถึงสามทุ่มวันพฤหัสบดีตอนนี้เราออกรายการสดอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าไปโทรตอนตีสองหรือแปดโมงเช้า
จะดีกว่า
ใช่เออโทรมาได้ในรายการโทรเข้ามือถือสายตรงแบบนี้เลย
<laughs> นะครับอืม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 
นะคะ หรือว่าอยากมีเรื่องอะไรจะจะจะแชร์กันเนี่ยนะคะ โทรเข้ามาได้
อ่า
เออสงสัยมีคนโทรเข้ามาในรายการแล้วโอ๊ยมาเราคุยกันต่อนะคะเผื่อมีคนที่เขาอยากจะคุยกับเรา
ใช่ <laughs> เดี๋ยวจะไม่จบ อ่าฮะ
อ้าวอ้าวปีมาเสงเราคุยเรื่องแสงเสร็จยังคะ
อ่าคุยก็ก็คือว่า มันก็เหมือนกับว่าลักษณลักษณะอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามีสายเข้ามาจริงๆด้วยนะสงสัยเมื่อกี้แฟนรายการโทรเข้ามา
อ่าโอ้โหฮะ อ่าใช่โทรเข้ามาไม่ติดโทรเข้าเข้าเข้ามาในรายการเลย
อ่า ค่ะ ให้ทีมงานโอนสายเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
สวัสดี
โอ๊ยตายแล้วมีคนโทรเข้ามา
โอ้โห
สงสัยสายเมื่อกี้แน่เลยพี่เต้
ใช่พอเราตัดสายทิ้งโทรเข้ารายรายการเลย
ใช่เลยค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ยังไม่ได้ยินนะแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
ค่ะ เอ่อพอดีมีเรื่องจะรบกวนสอบถามเกี่ยวกับบ้านนะคะ
สอบสอบ
ค่ะเออรบกวนปิดเสียงทีวีนิดนึงนะ มันเสียงตีกลับเข้ามา
ฟังทางโทรศัพท์เอานะครับผม
คุณอะไรนะคะ
โอ้ค่ะ
คุณโอ๊ค่ะ
คุณโอ๊นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าพอดีซื้อบ้านที่เป็นเอ่อเป็นทาวน์เฮาส์อะค่ะแต่เป็นห้องมุมอะนะคะ
อือฮึ
ทีนี้มีหลายๆคนเขาบอกว่าให้ตั้งศาลพระภูมิ
อืม
ซึ่งเอ่อคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกว่าตั้งศาลพระภูมิอะเงาศาลพระภูมิจะต้องไม่ทับบ้านบ้านไม่ทับศาลพระภูมิอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทีนี้บ้านเราอะหันหน้าไปทางทิศใต้
อือฮึ
ส่วนทางทิศตะวันออกก็จะเป็นบ้านที่ติดๆกันไปอะค่ะ เอ่อมีวิธีจะทำอะไรยังไงได้บ้างอะคะ
มี <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของศาสตร์แห่งความเชื่อผม
อืม
นิดนึงก่อนนะฮะ ผมว่าตอนแรกนะขั้นตอนแรกเลยนะ ต้องการที่จะตั้งศาลได้ต้องมีพราหมณ์เข้ามานะครับ
ค่ะ อืม เราต้องไปปรึกษาก่อน
และความเชื่อเราก็ไม่รู้ว่าสำมันมีหลายสำนัก นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ว่าในเรื่องของการจัดวางเนี่ยผมว่าทางที่ดีนะเบื้องต้นเลยนะครับไปหาพราหมณ์ที่คนจะตั้งศาลเนี่ย
อืม
มาดูทิศทางของที่เราจะตั้งอยู่ในทำเลจริงๆอะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าทางสถาปนิกหรืออะไรอะไรไปอะบางทีอะมันมีหลายหลายสูตรในการตั้งศาลในเรื่องของศาสตร์แห่งการตั้งแห่งความเชื่อนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ
ค่ะ
คือว่าทางทางที่ดีอ่ะเราคือว่าพราหมณ์หรือว่าคนที่ตั้งศาลเนี่ยลองมาดูหมายเขามีทางแก้ได้เพราะว่า ไอ้เรื่องของการแก้ในเรื่องของเรื่องของไอ้เรื่องของเงาที่มาทับบ้านหรือความเชื่อบางต่างๆเนี่ยบางบางสิ่งบางอย่างบางทีอ่ะทางทางที่กูรูที่รู้เรื่องดีกว่าผมเนี่ยเขาจะเขาจะบอกได้ว่ามันจะเป็นยังไงอะนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็น อืม ศาสตร์ทางด้านนั้นแต่ว่าถือว่าเขาบอกเงาทับบ้านอย่างนี้
อืมค่ะ
นะฮะ
ใช่ไหมคะพี่เต้จะมีแบบเรื่องของการจัดแสงอะไรแบบนี้มันมาแบบแนะนำไหมเอ่ย
มันมันไม่ไม่ใช่ในเรื่องของเงาทับบ้านมันเกี่ยวกับเรื่องคือลักษณะศาลอยู่นอกบ้านเนี่ยและในเรื่องของทิศทางของเงาอะนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ลองเช็คดีๆกับบ้านเรื่องเงาที่จะตกเข้า